สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเติ้ล-กระแตสงสารลูกสาวตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดหนักมากลุกลามไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศหมดแล้วทั้ง 77 จังหวัดโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดทำให้เราคนบันเทิงทยอยติดเชื้อไวรัสดังกล่าวเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ซึ่งบางคนตอนนี้ก็ได้รักษาตัวหายแล้วแต่ก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องงานนี้ก็ส่งผลให้ผู้ที่ตกอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่างพากันไปตรวจหาเชื้อกันเพียบเหมือนกันหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของนักแสดงผู้จัดละครหนุ่มอย่างเติ้ลตะวันและกระแตที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้พาลูกสาวน้องมียาไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 กันด้วยเพราะหนุ่มเติ้ลอยู่ในกลุ่มเสี่ยงถ่ายละครใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในกองถ่ายตอนนี้ก็ยังไม่ทราบผลว่าลบหรือบวกโดยสาวกระแตได้เผยคลิปสุดสงสารของลูกสาวน้องมียานาทีที่ลูกสาวถูกตรวจหาเชื้อพร้อมระบุข้อความว่าสงสารหัวหน้ามากไม่อยากให้ตรวจอีกแล้วเนื่องจากพ่อได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้ติดโควิดแม่กับมียาก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเช่นกันเราได้ตรวจครั้งที่1ไปแล้วผลคือลบแต่หัวหน้าอยากไปบ้านคุณย่ามากบ่นคิดถึงคุณย่าทุกวันแม่เลยต้องพามาตรวจอีกรอบเพื่อความชัวร์ตอนป้ายที่คอยังพอทนได้แต่จมูกนี่เข้าใจเลยแทงอย่างลึกขอให้ผลเป็นลบเถอะโควิดมันน่ากลัวจริงๆฮือแฮชแท็กมียาค่ะแฮชแท็กแก๊งยันว่างแฮชแท็ก lovely มียาท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับก็ได้เข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวยังไงก็ขอให้ปลอดภัยทั้งครอบครัวเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ